คุณอยากเห็นโลกของเราเป็นแบบไหน โลกที่ร่มรื่น อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ ที่อบอุ่นและสวยงาม หรือโลกของเราในปัจจุบัน โลกร้อน ที่มองไปทางไหนก็มีแต่ขยะ เพียงเพราะมนุษย์ ขาดจิตสำนึก ชอบทำลายธรรมชาติ โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบที่ตามมา และชอบขีดเขียนทำลายต้นไม้ หรือนี่จะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ก่อให้เกิดมลภาวะโลกร้อน นั่นก็คือการไม่แยกขยะก่อนทิ้ง ที่กล่าวมาทั้งหมดพวกนี้แหละเป็นตัวปัญหาที่ทำให้เกิดโลกร้อน แล้วเราจะมีวิธีแก้ไขหรือลดปริมาณขยะลงได้อย่างไร แล้วในหนึ่งวันของเรา เราสามารถทำอะไรเพื่อช่วยลดโลกร้อนได้บ้าง เริ่มจากสิ่งง่ายๆ ห่อข้าวมาโรงเรียน ลดการใช้พลาสติกและกล่องโฟม และยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายอีกด้วย ปั่นจักรยานแทนการใช้มอเตอร์ไซค์ ช่วยลดพลังงานและมลภาวะในอากาศ และยังได้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพอีกด้วย ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก เพื่อลดปริมาณถุงพลาสติก ถุงผ้ามีประโยชน์มากมายและสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ปิดไฟและถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อไม่ใช้งาน วิธีพวกนี้พอจะมีประโยชน์กับการลดปริมาณขยะลง แล้วกลับมาทำให้โลกเราน่าอยู่ยิ่งขึ้น
มีกี่เปอร์เซ็นต์อะ
เพียงแค่นี้ก็ทำให้โลกของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้นแล้ว
ค่ะเดี๋ยวให้อาจารย์พูดด้วยค่ะ